สงฆ์ให้เจริญบุญอำนาจวาสนาให้เจริญทรัพย์ให้เจริญสุขให้อายุเป็นองค์พระพิฆเนศมหายานจง70ให้เจริญบุญอำนาจวาสนาให้เจริญทรัพย์ให้เจริญสุขให้อายุมั่นขวัญยืนข้าพเจ้าอริยเมตไตรมหายานปู่เทพเมืองศรีสะเกษในครั้งนี้เป็นพุทธทาสมหาพุทโธข้าพเจ้าขอกล่าวอาราธนาอริยสงฆ์ว่ากายวาจาใจของข้าพเจ้าเปรียบเสมือนมุนีผู้ทรงศีลภาวนากายของข้าพเจ้าเลือดเนื้อของข้าพเจ้าอานิสงส์ของข้าพเจ้าทั้ง32ประการธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟอากาศของข้าพเจ้าจะคงทนด้วยหรือถ้านี้นะอริยสงฆ์นี้ไม่เป็นข้าแห่งผู้บริสุทธิ์บริพิตรลมมาโกฏจงลงองค์จงมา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 ปู่เวสสุวรรณโนถ้าครั้งนี้คืนนี้เป็นวิหกเหินฟ้าวิหกเหินดินมนุษย์โลกทั้งหลายจงปาริยะเมตไตรมหายานล่างปู่เทพอริยมหาพุทโธที่ได้ขอต่ออริยเมตไตรมหายานวงวานขนานับทั่วท้องฟ้าและแผ่นดินจงมาเป็นองค์พระพิฆเนศมหายานจงมาเป็นอริยเมตไตรมหาพุทโธปู่เวสสุวรรณโนจงมาร่วมเป็นกสิณเอกจงมาติดกล้องไปทั่วกล้องลาหาลาตีมหายานในครั้งนี้ว่าวิหกเหินฟ้าวิหกเหินดินจะกสิณถึงลมมาโกดได้หรือไม่ข้าพเจ้านิมิตตงมหายานจงมามะมามาพุทธมหาพุทโธจงมามะมามา ยากตานังโหตุมหาพุทโธปู่จันเอ๋ยถ้าลิขิตแผ่นฟ้าและแผ่นดินณที่นี่เป็นอารามอโศกหรือเป็นบุญญาฤทธิ์ก็ขอให้เจ้าจงมาเป็นท้องฟ้าผู้สว่างและสวัยชอดช่วงชดทวารให้บังเกิดเป็นแก้วมณีโชติว่าเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1หรือรางวัลที่1 2 4 2 3 4 5ตลอด2ตัวบน2ตัวล่างหรืออัฏฐมหายาน108บุญประการที่มนุษย์กำลังรอคอยว่าเป็นอริยสงฆ์แห่งอริยเมตไตรมหายานแนวทางแห่งความสุขแนวทางผู้สำเร็จสุขจะบังเกิดได้หรือไม่อริยเมตไตรมหายานปู่เวสสุวรรณโนถ้าล่างสีแดงเป็นสิริลักษณ์มหาพุทโธว่าแดงทั่วฟ้า ดังทั่วดิน กสิณถึงลมมาโกด9งวดติดๆจะบังเกิดได้ไหมถ้าอาริยเมตไตรมหายาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อริยเมตไตรตนใดล่ะจะเป็นโพธิสัตยานขอให้เจ้าจงมามะมามาสิทธิกัมมังมหาพุทโธ ปู่จันตาเสใหญ่นี้จงมามะมามามาเป็นพุทธทาสมหายานมาเป็นคารวะมหาพุทโธเสติยันตังมหายานจงบังเกิดมหามุนีจงบังเกิดพุทธทาสมหาพุทโธจงบังเกิดด้วยเธอสาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ุ ครับ รอฟังเสียงสวรรค์นะครับ
อันค่ำคืนดึกสงัด เงียบเหงา ยังมีลูกหลานข้าพเจ้ามาร้องขอ เอ่ยเอ่ยเอ่ยคำร้อง บอกว่ารอ เที่ยวชมกอติเตือนเขินวาจา จะทำจิตอันใดเล่า ลูกหลานเอ๋ย ปู่จันตาเซใหญ่มีเจ้าไม่ขัดขวางขอจงบอก ดังกล่าว ที่เจ้ามาเยือน ดุจดังแสงประเทืองเรื่องลือโทลัวกัน มาอีกแล้วบ่ลูกหลาน
ครับผม
ครับ
มาอีหยังกันอีกล่ะ
มาขอโชคขอลาภแล้วครับ
ค่ะ
ขอเสียงสวรรค์ครับ
มาขอบุญญาฤทธิ์
ครับ
มาขอบุญญาฤทธิ์
ขอเสียงสวรรค์
อยากได้บุญญาฤทธิ์
ครับ
มือนี่ก็มาทั้งอริยเมตไตรมหายาน ปู่จันก็บ่มีหยังแล้วมีแต่คำหมากแห้งๆนี่ล่ะ
ไม่เป็นเกี่ยวเนาะไม่ได้มี ข้างหน้ามาก
คำหมาก ปู่มาแล้ว ปู่จัน ปู่จันมานะครับ
เคี้ยวหมากแล้ว
หมากเที่ยวหมากครับ
เคี้ยวหมากแล้วค่ะ
กินก็ได้กินหมากแห้งๆแล้วเนาะ
กินหมากแห้งๆเนาะ ทีนี้มัน แม่ที่ชูแล้วเนี่ย ชู
ไอ้คนนั้นพูดไอ้นั่นตาม ไอ้นั่นพูดไอ้นี่
ลูกหลานข่อยก็มาหลายมื้อ มาอีหยังลูกมาเว้ามาจาอีหยัง
มาขอโชคขอลาภคือเก่าละปู่จัน
อยากได้อีกแล้ว
อยากได้อีกแล้ว
เน็ตกับเน็ตได้สิ ไฟกระตุกเลยวันนี้
เอา
ของแท้
อ่ะ
ไฟปุบปับปุบปับ
มาแล้วปู่จันมาแท้
ไฟดับนะครับท่านผู้ชม
ปูจัน
โตแล้ว
ปู่จันมาแล้วบัดนี้
มาแท้บาน
สองรอบแล้ว เน็ตไปเลย
สองรอบแล้ว
ของแท้ของแท้ เอา
อีโต้คำข่อยได้มาบ่
สองรอบแล้วนะคะ
ได้อยู่ปู
เอาฉายา
ไม่
ใส่ละอันไหนให้เรา
เอาความลงกับขาสีฟ้าจะว่าหยังละหน่อย
อืม
หนึ่งบ่ปู
โอ้ย
โอ้ย
เจ็ดเก้าบ่ครับปู
โอ้ยจะเป็น
เจ้าเก้าหรือหกเนาะ
โอ้ยจะเป็นผู้โวเพวีมากเลย
บ่มีหยังดอก76 67นี่ล่ะลูก
76
7667
667 โอ้ 7667เนาะ
เออ
ผมหัวไง
7667นะครับ
หัวขวงหัวไง
โดย ตายอยู่ทั้งหลังคาพุ่นละ
บน
เออ ตายอยู่ทั้งหลังคาเด้อหน่อย
6บน
76บน
เออ
76บน
บน
บนหลังคา
บนหลังคา18
เดี๋ยวมันหันปูเราค้าคำหมากอยู่
เอา
ปูเราค้าคำหมากอยู่ท่านห้องแห้งคำหมากพงจะห้องเฮ็ดจังได
ผู้ห้องดังๆแน่
หมากพุ่ง
บานี่
แล้วมันขมับ
เสียงสวรรค์อ่ะเราคล้ายแล้ว
ห้องคำหมากคงหมากพงภาคอยู่
อ่ะยังนะครับตัวเลขยังนะครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าเว้าตลกไหล
กดไลค์กดแชร์เด้ อนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ถ้าฟังปูเว้า
ครับผม ปูสิเว้า
ปูก็บอกว่า7 7 7 7 7ได้ยินบ่หน่อย
ได้ยินอยู่ครับ
ได้ยินแล้วก็ฟังเอาเด้อ
ครับ
ตีข้าให้ใจกวงๆตีข้าให้สว่างไสวตีข้าให้มีหัวใจอันบริสุทธิ์
ครับ
มามือนี่ก็บ่มีหยัง มีแต่หัวใจคือกันละ แต่ได้บาดเทื่อนี่แบกปูนมาปั่นหูบเด้อ
ครับ
อืมบาน
แบกปูนมาปั่นหูบ
ปันหู
หูบอีหยัง หูปูบหูบหูปูเวศสุวรรณโน
โอ้
สีแดงสูงเก้าศอก
เข้าสอบ
สูงเก้าศอกมีอริยนาสงฆ์ผู้เป็นบุญบันดาลผู้ใดมาขอทรัพย์ก็ได้ทรัพย์ผู้ใดมาของานก็ได้งานผู้ใดมาขอบุญวาสนา อริยเมตไตรมหายานทุกขณะนับกสิเจริญ ไปข้างหน้าเรื่อยๆเพิ่นว่า บัดเทื่อนี้เพิ่นว่า7 7แล้วยืนเป็นแถวอยู่นี่ล่ะ7 7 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 7ได้ยินบ่หน่อย
ได้ยิน
ได้ยินครับ
7 7 7 7 7 7 7 7อยู่ซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้เจ็ดนี่มันสิเป็นเจ็ดอีหยัง หมู่เจ้าก็ถามข่อย ข่อยก็ยังว่าขาสีฟ้าหัวทิ่มดิน
76 79 แม่นบ่
76 ครับผม
ก็มี76
ปู
76
มี76 76 เลยเฮ็ดจังไดสิมั่งสิมีสิดีสิแมน
79
โลดมันก็แล่นอาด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  แล้วก็แล่นอาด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 อยู่ดีละ มันสิแล่นไปซ้ำใด บ้านสิดีไปซ้ำใด บ้านสิได้ไปซ้ำใดบ้า คอยก็ว่า7 7 7 7 7ตัวนี้เขียนบ่น้อย
ปูเขียนให้แน่ครับ
ครับผม
เขียนก็สิเขียนเบิ่งหลัน
อืม
เขียนให้มันดีให้มันได้เขียนให้มันใจให้มันแมน
เขียนให้ชัดๆเลยครับ
นี่
สาธุสาธุ
อืม
เจ็ดอีหยังจังสีมั่งสีมี เจ็ดอีหยังมันจังสีดีสีแมนผู้ใดสิว่าจังไดข่อยก็ว่าตัวนี้มา
7 6
76
76
มันสิฮักสิแพง มันสิดีสิได้ใจนั่นมันก็สิเป็นนอพุทโธอยู่คือเก่าล่ะน้อย
764
7 6 4นาน
นี่ 7 6 4 4 6 7ได้ยินบ่ล่ะน้อย
คนละไลค์คนละแชร์
ได้ยินบ่หน่อย
อยู่ครับ
นะครับ แชร์เลยนะครับผมแชร์เลยนะครับผม
แม่นครับครับครับแมนอยู่ครับ
แชร์กันเลยนะครับผม
เอาสาธุสาธุเข้ามาด้วยนะครับ
พิมพ์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมพิมพ์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ
สาธุสาธุเข้ามาด้วยนะ
บ่ถือแต่เสาหัว
บ่ถือแต่เสาหัว
บ่ถึงแต่เสาหัว
ประเสริฐนี่
บ่ถือเสาหัว
บ่ถือแต่เสาหัวครับ
476
เอาพี่น้องเด้อทุกคน ครับ
อืมบ่ถือแต่เสาหัวละงวดนี้
ฮ่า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 
บายปูแล้วก็เสียงดีทั้งมื้อนี้
ว่าเถื่อนี่ 7 7 7 7 7 7นี่76 64อยู่นี่ล่ะ
อืม
46อยู่นี่ล่ะ
อืม
ซื้อเอาได้หน่อย
ครับ
อยากได้ก็ซื้อเอา
ครับผม
เงินเพิ่นบ่แม่นเงินเฮาเงินเจ้าบ่แม่นเงินควายว่าซั่น ซื้อเอาอยู่เบิดมือได้อยู่เบิดมือ
เอา
อืม
บ่ถือแต่เสาหัว
บ่ถึงแต่ผู้นอนในโรง
อัฏฐมหายายากตานังพมมาสิทธิกัมมังอาราธนา คอยกะว่าเก้ากะสิตายอยู่นี่ ตายลองงองแรงแงอยู่นี่กับมันตายเบิ่งนี่ ตายอย่างมันดีมันแมนตายอย่างมันพี่อย่างมันอ้วน ตายอีหลีอยู่นี่
มักแบบนี้แหละปู
ตาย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 เก้าสิตายอยู่นี่เก้าสิตายอยู่นี่
เหยียบไว้ปูเหยียบ ดึกๆ เมียนเอาคักปู
ปูสองโต้บัดนี้
มาแล้วสองโต้
ตัวไหนเนาะพี่น้อง
สี่
64
64โอ้ยมักลำเดียวเนาะ
64กับ7
74โอ้76
4 7
47โอ้ยมาถึงทางแล้วบ่มา
ก็เนี่ยพญาจันทร์ปูจันทร์คอยให้หมูเจ้าซื้อเอามันอยู่เทิงอากาศ มันบ่ได้อยู่ดิน
ครับ
ได้ยินบ่มนุษย์
ยินอยู่ครับ
ถามว่าฟ้าลิขิตบุญบันดาลนี่มันบ่แพ้กันดอกมึงมันบ่แพ้กันดอก มันบ่แพ้กันดอก
วงกลม64
วงกลมให้
วงกลม64กับ
ปู
มันบ่แพ้กันดอก มันบ่แพ้กันดอกน้อยเอ้ยฮักเจ้ากะฮักข่อย
บ่ชัดแม่ปูเอาสี
ฮักเจ้ากะฮักข่อย
เอาสีแดงวงให้แน่ปู
เดินให้คุณมาเดินไปยาง
เอาให้เพิ่นนะระยะเอาไปให้ปูเขียนสีแดงให้นะ
ไปแล่นมาไล่ตาม
เอาสีแดงเขียน
764ตัวเดียวนะครับทุกคน
วงกลม
วงกลมเอาสีแดง
64
อ๋อวงกลมนะครับ
76 764
764เม็ดเดียวนั่นแหละ
ชัดเจนชัดเจน
บ่ถือแต่เสาหัว
บ่ถือแต่เสาหัวครับ
ถือเสาหัว
764
กดไลค์กดแชร์นะครับ FC นะครับ
กับคนนอนในโลง
กดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมแชร์กันไปเลยนะครับผม
แคปแคปแคปไปเลย
แคปเด้อพี่น้องเด้อปูอาจจะใส่ไปหลายๆกล่องเพราะว่า
แคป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 นะคะ
กล่องหลายเนาะ704
งวดนี้บ่ถือแต่เสาหัว
บ่ถือแต่เสา
47แต่ตัวนี้เน้นก็คือ7664 764นะครับ
764
หมดเวลา
ขังลุมเนี่ยปูปูคงจะขังลุมเนี่ยบ่
อยากได้ลุ่ม
อยากได้ลุมเนี่ยปูเอ้ย
ข่อยก็ยังว่าตายอยู่ดี ตายอ้วนตายพี่ตายดีตายแมนก็ยังตายอยู่นี่
ตัวใดล่ะปู
พุทธทาสมหายานอำนาจวาสนามหาพุทโธเสติ มหายานว่าตายแล้วก็คือเก่าขลอ
เก้าคอรอ
เก้า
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 ตายคอลอ
ตายคอรอ
ตายคอลอตายอ้วนตายดี ตายพี่ตายแมน ตายคือแล่นหอดฟ้าสวรรค์
มันนี่ดีเลยปูไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ตายก็คือมอดมวยมรณัง
เก้า
0
ศูนย์
อย่างน้อยเนาะ
9 0
อันไหนวะโอ้90
9 0
90
90ครับ
90 90ค่ะ
90 อันนี้ล่าง
บาทเทนี่แลกกับกระตาหมากแม่ไง นี่ ผู้ใดถือเอากระตาหมากมาให้เด้อ
59
พอแล้วบาทเทนี่
9059 พิมพ์นะคะพิมพ์นะคะ
สัญญาขอตัวนั้นมาว่างไกลๆนี่นะ
เออเอามาให้เพิ่นเบิ่งแน่สิได้ให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะ
เอาโลดเอาหน่อยเอาโลด
ว่างก็ได้ค่ะ
เออนั่นเอานั่นชัดเจนแล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่
ซูมเลยนะครับผม แล้วแคปเลยนะครับผมแคปเลยนะครับ
7 กับ9
ทั้งเทิงกับทั้งลุมเด้อทั้งลุม
นี่ครับถือ
ตายาถือให้หน่อย
นี่ทั้งลุมนะครับนี่ทั้งลุม
ครับทั้งลุม
เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอ
หมุนไปก่อนจะบะเชงแล้ว
กระบะเชงนะ
7
เอาหมุนไปรอบๆครับ ให้ได้ทุกกล้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน
59แรกก็ตามหมากเลยทุกคนไปถือเอากระตาหมากมาให้เรา
704 7664
704
47 764
764ครับ
แล้วก็7664แล้วก็499059นะครับ
ครับผมแคบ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 
จำง่ายๆก็7 6 7 4 6 4คือจำง่ายๆง่ายที่สุดเลย
ปูครับ
7 6 4 9 0 5
อันพวกนักกีฬาไหมสายอันออกกำลังกายไหมครับ สายวิ่งไหมครับออกกำลังกายไหมครับปู
ใจเย็นๆเนาะ
ใจเย็นๆหน่อย
ใจเย็นหน่อยปูแล้ว
สายวิ่งสายวิ่งใจเย็นๆเด้อสายวิ่ง
ครับผม
สายออกกำลังกาย
โอเค
สายแลน
สายเมื่อยแล้วครับ
สายแลน
ท้ายไปบ่เห็นมันสะท้อนแสง
ได้หรือยัง
ได้
แล้วหรือยัง
ได้แล้วครับ
ดูสายแลนเด้อบัดนี้
เอาบุญบันดาลให้ได้ได้หน่อย
ออกกำลังกาย
เอาบุญมาบันดาลให้ได้ เอาไอ้มันได้เอามันเดียวมันแมนหันได้แล้วบอก FC เด้อคอยสีสร้างหลังคาคอยสีสร้างอานิสงส์ปู่เวสสุวรรณโนสีแดงได้ยินบ่
ครับ
เอาหลังคาพอได้ห่มได้เงา เอาให้ FC เจ้า เอาให้แอดมินเจ้ามีหมองอยู่หมองกินหมองนอน
ตัวกลับเปิดก่อน
มือนี่อยากเห็นนักวิ่งล้มกด
ครับ
อยากเห็นเสียงอนุสงส์แห่งเสวตฉัตร คอยกับบ่มีอีหยังดอกหน่อยเอ้ย
สุดท้าย ปู ลุกแล้วบานี่นี่แหละคือเสียงสวรรค์ของแท้
เสียงสวรรค์ของแท้
เสียงสวรรค์ของแท้ครับ
ครับ
มือนี่ เป็นมือคิดหอดคิดถึงลูกหลานแห่ มามือนี่
ยังตายเหยียบ
ก็มาด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
ปูลุกแล้ว
มาหาหมู่เจ้า มาอาริยนสงฆ์เสวตฉัตรมนุษย์โลกทั้งหลายที่นั่งนั่งงอกงอกแงกแงกอยู่นี่แม่นมาหยัง
ขอโชคขอลาภละปู่
มาเอาบุญบันดาลบ่นอ
สิน
เพิ่นว่าหนวดกะสีขาวเข้าเงาเงาก็สีเหลืองอ่อน แม่แก้มนวลละอองเพิ่นก็มาขอบุญข่อย ซ้ำสีเว้าน่ะอยู่จังใดน้อไปจังใดมาจังใดละหน่อยเอ้ย
มากับปูมากับปูจ้ามากับปู
มากับปูเทพเทพไหนน้อเนี่ย
เมืองศรีสะเกษจ้า
เทพศรีสะเกษเสียงสวรรค์นี่บ่ เออ มือนี่ละ ที่เป็นมือดีมืองามที่หมู่เจ้ารอคอยอีกเทื่อนึง เพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดนั่นเจ็ดดีมีจังแมน น้อยเอ้ยบัดฮอดเดือนสี่หน้าแรง ล่มสีซ่อนล่มสีหวนกับบ่มี แต่ฟังคำนี้ฟังดีให้มันแมน ให้มันได้แลนขึ้นนอบผู้เจ้ากสินสั่งให้จงมีจำเอาให้ได้เด้อหน่อยเด้อ เลขท้าย3ตัวรางวัลที่หนึ่ง โปสิบอกว่า76 76 67นี่ละ บ่ถือแต่แน่ว่าบ่แมน ก็คือบ่ถือแต่เสาหัว บัดเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าได้สองตัวที่จังไข่ตัวสามมันบ่มีอีหยัง มันมีแต่ยืนขาไฟกัน หมุนซ้ายหมุนขวาก็เป็นเลขสี่ ยิ้ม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 ไป ย่าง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 ไป มือขัดหลังขาพัดกัน ก็เป็นเลขสี่ เสียหยังอยากได้อีหลีบ่น้อย
อยากได้ครับ
บ่มีหยังให้ดอก4 6 7 4 7 6เอาให้ได้เลยหน่อย76 67 76 67 76 67นี่ละน้อย ผู้ใดบ่ซื้อผู้นั้นเป็นหยัง ผู้ใดบ่ถือผู้นั้นเป็นหยัง
เสาหัวครับ
เออ
บ่ถือคือเสาหัว
ถึงไม่ได้ซื้อแล้วครับ
คุณนอนใน
เออย่างมาทางพี่ย่างมานี่ย่างมานี่ก็ยังว่าตายคอรอตายคอรอเก้าตายคอรอเก้าตายคอรอคอรอคอรอได้ยินบ่
ยินอยู่ครับ
90 90 09 90 09 90 09ตายคอรอสามงวดติดติดได้ยินไป
เย็นแล้วครับ
พอไป
พอครับ
เห็นแล้วได้แล้ว
ครับ
เอาตั้งใดกับฝาก7 7 7 7 7 7 7 7 7 7ได้ยินไป
คู่กันมาแห้ง
7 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 7ได้ยินไป
เสียงสวรรค์
เจ็ดอีหยังเจ็ดอีหยังยางอีหยังแต่ยังว่า7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 6 7 6 7 6 7 6 7ได้ยินไป
ได้ยินแล้วครับ
บ่ได้ยินกับหูหนวกเท่านั้นแล้วปานนี้เนาะ
ได้ยินไปได้ยินไปลูกหลานเอ้ย
ยินครับ
บ่ถือแต่เสาหัว
ถือแต่เสาหัวจ้า
76เอาผูกไว้จังไดมันก็ออกมึง
ผูกไว้ได้ก็ออกขันโซ่ไว้ก็บ่อยู่
แต่จังไดก็ดินออก อยากได้สามตัวบ่มีหยังยืนคำแล้วเป็นเลขสี่ยืนง่วงพุ่นยวกพี่ ได้ดีแต่ผู้ยืนเท่าตัวเลขสี่นี่
ครับ
เออบ่ได้หาหนีใส่เจ้าของคือมนุษย์เว้าได้
ยื่นใดคือว่าแหละเนาะปัญหาหนีเจ้าของ พวกนั่งตีมันสิหาหนีเจ้าของให้
เออ
คุณพ่อเอ้ย
ซื้อเอาหน่อยซื้อเอา7 6 4 4 6 7อยู่ซ้ำนี่ล่ะซื้อเบิดมือก็ซื้อโตเก่าเราแล้วเราความรักทางเก่าเดี๋ยวเอา
ชัดเจนครับ
เออเอาไปงวดนี้แล้วเอาได้มาผูกแขนผูกขวัญข่อยเด้อไทยมหายานคุณงามความดีจงบังเกิดคุณงามความดีจงบังเกิดคุณงามความดีจงบังเกิด
เฮ็ดหยัง
จับเหล้าครับ
จักเล่าหรือไทยกระเบื้องเอาลูกหลาน
มีศูนย์เลย
จับมาสามลูก
เอ้า
ศูนย์
ตัวนี้แม่นยัง
ศูนย์
ศูนย์
เอาหน่อย
เอาอาจจะอยู่ไกลเด้อ
ตัวนี้แม่นยัง
ห้าเจ็ดเจ็ดบ่
เออตัวนี้แม่นยัง
ศูนย์
070
070
เออ
สาธุสาธุ
มันสิหลายตัวตัวนี้ละตานี่จะเอาตัวนี้ละนี่นี่ตัวตายคอรอนี่แหละ